พาฉันมาที่นี่ทำไม
แล้วคุณจะไปทำงาน ทั้งที่น้ำมูกน้ำลายไหลย้อยแบบนี้เนี่ยนะ
บ้า
อ่ะ ผมให้ยืม ไม่มีเชื้อโรคหรอกนะ ผ้าเช็ดหน้าคุณเนี่ยมันเปื้อนหมดแล้ว อ้าว ไม่คิดค่าเช่าหรอก แล้วทำไมน้องบูถึงไม่ไปโรงเรียน
ไม่ใช่เรื่องของคุณ
แต่ถ้าคุณบอกผมเนี่ย ผมอาจจะช่วยได้นะ
ฉัน
คุณอยากให้น้องบูเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆเหรอครับ
แกหาว่าฉันเอาของเล่นของแกไปทิ้ง
แล้วคุณทำแบบนั้นจริงหรือเปล่า
ก็
แปลว่าจริงใช่ไหม
มันเป็นตุ๊กตาผีสิงอะ
คุณ ผมไม่ได้หัวเราะเยาะคุณนะ แต่ ผมแค่ขำคุณที่คุณพูดเหมือนกับเด็กๆเพิ่งดูหนังผีมาเนี่ย
คุณไม่เชื่อฉันไง
คุณสุครับ ผีเนี่ยไม่มีบนโลกนี้หรอกครับถ้ามีผมก็ต้องเคยเห็นบ้างคนอื่นก็ต้องเคยเห็นบ้าง
คุณจะไปรู้อะไร
ถ้างั้นคุณก็เล่าให้ผมฟัง
แล้วคุณก็จะมาหัวเราะเยาะฉันเหมือนเมื่อกี้ไง
อ่ะ ผมสาบาน จะไม่หัวเราะเยาะคุณอีก
ฉันไม่เชื่อ
คุณต้องหัดเชื่อใจคนอื่นบ้างนะ
มีแต่คนหัวเราะเยาะฉัน ทุกคนนินทาฉัน
ก็ช่างคนอื่นเขาสิครับ เราไม่สามารถเปลี่ยนคนอื่นได้แต่เราเนี่ยเปลี่ยนตัวเองได้ ไม่ต้องไปสนใจเขาอย่าเอาพวกเขามาเป็นอารมณ์ ผมขอโทษครับ แล้วคุณเอาของเล่นของน้องบูไปทิ้งที่ไหนล่ะครับ
ฉันเอาไปให้คนอื่น
ถ้างั้นคุณก็ต้องไปเอาคืนมา ถึงจะต้องซื้อเนี่ยก็ต้องทำนะครับ
เขาไม่เอาเงินหรอก
<laughs> คุณคนดีคนนั้นนั่นเอง เดี๋ยวคุณ จะไปไหนครับ
ฉันก็จะไปทำงานนะสิ
เดี๋ยวผมไปส่ง
ไม่ต้อง
รับรองว่าวันนี้รถไม่เสียกลางทางแน่นอนครับ
ความรักคือความเข้าใจ